สวัสดีค่ะ Dream Nalinrat นะคะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตย้ายตึกค่ะ ตึกนู้นนะคะ เป็นตึกเก่านะคะ อันนี้เราอยู่ตึกใหม่ เรากำลังจะเดินไปตึกเก่า ไกลกันเหลือเกิน เหมือนจะใกล้ แต่ก็ไกล แล้วก็แดดร้อนมาก อ้าย การที่เราจะเข้าจะออกแต่ละทีก็นะคะ ต้องมีรองเท้าที่สำหรับใช้เดินในบริษัทกับรองเท้าส่วนตัว อันนี้ก็สองพนอจากแผนกเราเองนะคะ โอกาซังกับฮาชิโมโตะซังค่ะ <laughs>
Instagram?
No.
No. Instagram?
<laughs> No.
No.
ช่วงนี้เป็นช่วงของการย้ายตึกนะคะ พนักงานก็เลยต้องเดินไปเดินมากันแบบนี้นะคะ ย้ายของกันค่ะ อ้าย ลมก็แรง ร่มฉันจะพัง อันนี้ก็คือต้องสแกนบัตรออกนะคะ เข้าออก อันนี้ก็เป็นทางเดินที่พนักงานจะใช้ในการเข้าออกกันนะคะ ฉันจะติดบัตรยังไงก่อน นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวร่ม ต้องใส่ร่มก่อน ฉันก็คงร่มไม่ได้ ไปค่ะ แล้วก็ร้อนมากทุกคน กางใหม่ เข้าไปค่ะ ก็จะมีทางเชื่อมตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นก็ติดบัตรอีกรอบนึงเพื่อเข้า ร้อนมาก ร้อนไม่ไหวเลย อ่ะ ข้ามทางม้าลายค่ะ ขอไปก่อนนะ จะให้ดูตึกใหม่นะคะ นู่นเลย นู่นเลยนะคะ ตึกใหม่ แล้วก็เข้าค่ะ ไป แล้วก็นี่ ตึกเก่าของเรา ไปค่ะ เราไปแล้วค่ะ